สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่นิ่งเงียบห่างคุณไป ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ขอใช้พลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากัน เป็นไพ่แห่งการกลับมาไต่ตองการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน การทำอะไรแล้วอย่างมีสติคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีไปได้ หรือมีพลังงานไพ่การที่เรากลับมาอยู่ในมุมของเราในที่ของเราในสิ่งที่เรากลับมาอยู่ใน มุมเดิมของเรานะ ในความรู้สึกที่เป็นความสดใสและความโสดในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งการเริ่มต้นที่เริ่มต้นด้วยตัวของเราเองไม่มีใครที่ ให้กับเราได้ แต่เราต้องให้ที่ตัวของเราเอง หรือการที่เราต้องทำด้วยตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้า เป็นพลังงานไพ่ความขยันความตั้งใจการ active ในเรื่องการงาน และความทุ่มเทของคุณชาวธาตุไฟเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจ ในสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับตอนนี้ของเรามีพลังงานไพ่ Knight of Cups กัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดี มีคนที่อยากถือถ้วยแห่งความรู้สึก หรือมีการที่เราพบเจอกัลยาณมิตรในช่วงนี้ของเรา หรือการที่มีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support คอยเกื้อกูล คอย support ในเรื่องจิตใจนะ มีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง คุณเป็นคนที่มอบใจให้ใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแลและเอาใจใส่เขาเต็มที่ดูแลและ support ในเรื่องจิตใจและในเรื่องความรู้สึกกับคนที่รักกับคนที่แคร์คนที่เคยไว้ใจในวันนั้นทำให้เราเจ็บปวดในวันนี้อดีตที่ผ่านไป มันคงย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ คุณจะแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอมีพลังงานไพ่ Page of Wands การเริ่มต้นในความรู้สึกการถือความรู้สึกของเรา หัวใจและสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือหัวใจของเราอยากมอบให้คนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นค่าหรือมีคนที่อยากส่งข้อความไปหาคุณในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปในอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัวด้วยกัน เคยมีลูกด้วยกันแล้ว หรือการที่เคยพูดถึงเรื่องอนาคต การวางแบบแผนด้วยกันไว้มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึก การอธิษฐานในเรื่องความรัก คุณเป็นคนที่เข้าใจหัวอกในความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์การที่เราแคร์กับความรู้สึกของคนที่รักมากกว่าในความรู้สึกของเรา ความไว้ใจความเชื่อใจความเชื่อมั่น การดูแลในตัวเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน3ดาบ3ดาบคือความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ หรือการที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มันเหมือนกับการที่เราปกปิดในความรู้สึกของเรา ไม่บอกใครให้รู้คุณเป็นคนที่ไม่บอกกับใคร คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกในตอนนี้ของเรานะ ในสิ่งที่เราเจ็บปวดเราอาจจะกำลังปลดปล่อยความรู้สึกที่เจ็บปวดออกไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน3เหรียญการพูดการคุย การติดต่อการพูดคุยกันการเคลียร์ใจกัน หรือมีคนที่เคลียร์ใจกับคุณในอนาคตข้างหน้าอยู่ในอนาคตและในสิ่งที่เราจะก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ ด้วยตัวของเราเองมีไพ่ของ1เหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆ โชคที่เข้ามาในช่วงนี้ของคุณนะ มันเหมือนกับการที่เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ ได้เริ่มต้นโอกาสใหม่ คุณค่าแห่งความรักที่เรามอบให้เหรียญที่มีค่า ในวันนี้มีคนที่กำลังเสียดายโอกาส ในวันที่เขาไม่เคยไขว่คว้าโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไป คุณคือสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับเขา ในวันที่เขารู้ตัวในวันเวลาที่สายไป ในตอนนี้ของเขาคนนั้นนะครับ เป็นพลังงานให้การถอยห่างจากโลกภายนอกความยุ่งเหยิงกับสิ่งที่ผ่านมา เราบังคับใครไม่ได้ เราต้องแก้ไขที่ตัวของเราเอง หรือการที่เราจะไม่เจอพลังงานเก่าๆ ไม่เจอพลังงานเดิมๆ ไม่เจอสิ่งเก่าๆ เราจะสามารถเริ่มต้นในตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ฮารากัส ฮารากัสคือเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ มันคือบททดสอบแห่งจิตใต้สำนึกและจิตวิญญาณในตัวของเราเอง การกลับมาเห็นในจิตใจ มีทั้งความทุกข์ความเศร้าเข้ามากระทบจิตใจ แต่คุณเป็นคนที่กลับมามีสติในตอนนี้ของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส พลังงานไพ่10ใบ คนที่นิ่งเงียบ ห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง มีพลังงานไพ่ความโหยหาความคิดถึงสิ่งที่คือหัวใจที่เคยมอบให้เขาในวันนั้น เขาอยากกลับมาถือหัวใจ ของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง หรือมีคนที่กำลังตามตื้อคุณตามง้อคุณ วิงวอนคุณอ้อนวอนคุณในช่วงนี้นะ อาจเป็นการที่เขากลับมาเปลี่ยนแปลงในตัวตนของเขา พฤติกรรมและการกระทำของเขาที่ผ่านมา ที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวัง ที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ หรือเขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขา มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนที่อยู่ในความรัก ในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟนะครับ ว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะครับ มีพลังงานไพ่ใน Queen of Swords ราชินีถือดาบ ความเข้มแข็งความใจเด็ดความเด็ดเดี่ยวของคุณ เป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันต่อปัญหาคุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดมาเยอะกับความเสียใจ เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาดูแลตัวเองการฝ่าฟันข้างหน้าของเราแม้ว่าอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใด แต่คุณจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคของคุณโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าเดอะซันความสุขความสมหวังความสำเร็จ เป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ เป็นไพ่ของความโดดเด่นความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณ หรือในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเราที่กลับมาสดใสในรอยยิ้มในความอบอุ่นในความสุขที่อยู่กับตัวของเราเองในออฟคัพกัลยาณมิตรหรือการกลับมาของคนอดีตที่ผ่านมา เปลี่ยนจากคนเก่าที่เคยทำผิดกับคุณเป็นคนใหม่ที่รู้ใจเป็นคนใหม่ที่แก้ไขทุกปัญหา พร้อมที่จะเคียงข้างพร้อมที่จะฝ่าฟันร่วมกัน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไปวันเวลาไม่เคยรอใครอยากจะทำอะไร อยากจะเคลียร์อะไรอยากพูดอะไร ให้ทำในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเพราะอดีตที่ผ่านไปแล้ว มันกลับไปเหมือนดังเดิมในวันที่เราเคยพบในวันที่เราเคยเจอไม่ได้ อนาคตที่ยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอการฝ่าฟัน ความร้อนใจความร้อนรนเวลาที่เนิ่นนานวันเวลาที่ผ่านไป มีคนที่กำลังร้อนรนกลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆ เขาไม่อยากให้วันเวลาผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไร ในตอนนี้เขาอยากกลับมาขอโทษและอยากกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้น การง้อขอคืนดีกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician เป็นไพ่ของดาวพุธ คนที่มีเสน่ห์คนที่มีเซนส์แรง คุณเป็นคนที่สัมผัสถึงความรู้สึกได้ คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรง คุณรู้ว่าไหนดี อันไหนไม่ดี อันไหนถูก อันไหนผิด อันไหนควรที่ เราเป็นฝ่ายที่กำลังคิดทบทวนอยู่ในตอนนี้ของเรานะ ในสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ประสบการณ์จะทำให้เราเติบโต ประสบการณ์จะทำให้เราเข้มแข็ง ในสิ่งที่เราก้าวไปเรียนรู้ในทุกๆวันของเรา เป็นพลังงานการที่มีคนที่อยากวนเป็น Infinity อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณ 3 ดาบความผิดหวังความเสียใจ ความเจ็บปวด ในสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ลืมเขาไม่ได้ ในความเจ็บปวด ในความไว้ใจ ในความเชื่อใจ ในความไว้ใจและในความเชื่อใจกับใครคนนั้น คนที่อยู่ในความรู้สึกของเรา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้ใจกับเขาเกินร้อยเต็มร้อย แต่ความเจ็บมันตกอยู่กับเรา เราบังคับใจใครไม่ได้ ในวันที่หมดรัก ในวันที่หมดใจ ในวันที่สุดจะล้าง ในวันที่สุดจะยื้อ เราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยไป ในวันที่เขาตื่นรู้ ในวันที่เขากลับมาทบทวน ในวันที่เขากลับมาตกตะกอนแห่งความคิดเป็นฝ่ายเขาที่ขาดคุณไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่6เหรียญการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแล การเป็นคู่อุปถัมภ์คนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน คนที่จะอยู่ด้วยกันในวันที่ทุกข์ในวันที่สุข ในวันที่เศร้าเสียใจ และในวันที่ไม่สบายเราจะอยู่เคียงข้างกันไป มีพลังงานไพ่2เหรียญ เป็นไพ่ของความโลเลใจโลเลคนวกวน คนที่กำลังคิดวกวนอยู่ในตอนนี้กับสิ่งที่ผ่านมา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากกลับมา balance ในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากให้และเป็นผู้ได้รับ อยากชดเชยวันที่ขาดหาย ชดเชยในสิ่งที่ขาดหาย ชดเชยในความรู้สึกที่ขาดหายกันไป มีไพ่พลังงานไพ่7ดาบนะครับ เป็นพลังงานไพ่คำพูดโกหกคำพูดไม่จริง การทำอะไรบางคนที่ปกปิดคนที่ซ่อนเร้น คนที่มีความลับ คุณอาจจะไปรู้ความลับของเขามา ความลับที่เปิดเผยแล้ว ในอดีตที่ผ่านมา ในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่ไปพบเจอใครคนนั้นก็ไม่จริงใจกับเขา เพราะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นและความเชื่อใจ ในวันที่คุณนิ่ง เขาอาจเป็นฝ่ายที่แอบมองและเสียดาย คุณอยู่ห่างๆในตอนนี้นะครับ เป็นพลังงานไพ่2ไม้เท้า มีไพ่ของเดอะสตาร์ ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธา คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร คุณคือความรู้สึก คุณคือหัวใจ ด้วยการที่เราเทกับปัญหาลงใส่น้ำไปแล้ว ในวันที่เราไม่แคร์ ในวันที่เราไม่สนใจ มีคนที่อยากถามหัวใจของคุณว่ายังพร้อมให้โอกาสหรือยังพร้อมให้อภัยกับเขากลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่า ติดไม้เท้าคือความ การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะ การที่อยู่ด้วยกัน การช่วยเหลือกัน ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักคือการอยู่ร่วมกัน ความรักคือการใช้ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกัน ความรักคือการช่วยเหลือและเกื้อกูลและเกื้อหนุนกับคนที่รักกับคนที่ห่วงใย ความไว้ใจและความเชื่อมั่นและความเชื่อใจนะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในความรู้สึกว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ มีไพ่ของ10ดาบความเจ็บปวดตอนนี้เขากำลังได้รับความเจ็บปวดหรือบทเรียนที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขาแล้วในวันที่รู้ใจตัวเองในวันที่สายไปหรือเปล่าเหรียญที่มีค่าความรู้สึกที่มีค่าในวันนั้นที่ไม่เคยไขว่คว้า The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงแห่งรักหรือเขากำลังอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปหรือการที่มีคนที่กำลังตื่นรู้และคิดได้มีคนที่กำลังกลับมาในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งในชั่วคราวใช้อารมณ์เหนือกว่าความคิดเหนือกว่าจิตใต้สำนึกในตอนนี้ของเขาเขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำลงไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งการเฝ้ารอการเฝ้ารอคอยในสถานการณ์ในตอนนี้เขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรเขาแต่เขารู้ว่าในวันที่เป็นปัจจุบันเขาอยากจบลงที่คุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การพูดการคุยการเคลียร์ใจการติดต่อการสื่อสารการพูดคุยเคลียร์ใจกันนะมีพลังงานไพ่1เหรียญมีพลังงานไพ่ Devil ความคลั่งรักมีคนที่โหยหาคุณมากมีคนที่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่เขาขาดคุณไม่ได้ ในความพันธนาการมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจรักก็ทุกข์ สุขก็สมหวังและก็สุขและก็ทุกข์ อยู่ในวันที่เราให้ใจกับเขาคนนั้นทำให้คนที่รักคนที่แคร์ต้องเสียใจตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ กลับมาตกในพันธนาการระหว่างคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งเขาขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองในวันที่ไม่มีคุณแล้วในวันนี้เขาอยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณได้ฟังคุณยังพร้อมให้โอกาสหรือคุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าหรือในตอนนี้เขากำลังทำในหน้าที่ทำในสิ่งที่เขาหวังเพื่ออนาคตในสิ่งที่เขากำลังเก็บเงินหรือสร้างอนาคตในตอนนี้ของเขาหรือการที่ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่ตามลำพังในเส้นทางเดินที่โดดเดี่ยวในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณแล้วเขาอยากมีคุณในทุกสตอรี่ในทุกเส้นทางเดินในทุกเรื่องราวของเขาเขาอยากมีคุณเป็นคนที่เดินร่วมในเส้นทางเดินเดียวกันหนึ่งดาบความจริงความชัดเจน เขาคนนั้นยอมรับผิดในทุกๆอย่างยอมรับผิดในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจตอนที่เขาไปแล้วพบเจอกับคนที่ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณเข้าใจคุณแคร์ใจคุณเป็นที่ปรึกษาคุณเป็นคนที่เคยให้กำลังใจแต่ตอนนี้เขาไม่เหลือใครแล้วนะมีพลังงานไพ่5ดาบการเลิกราการหย่าร้างคนที่ เหมือนชนะคุณในทุกสิ่งในวันนั้น กลับมาแพ้ใจของคุณคนที่รักคนที่แคร์นะ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังขอพรให้คุณหวนกลับให้คุณหวนคืนให้คุณให้อภัย คุณคือสิ่งดี คุณคือโชคดี คุณคือเหรียญที่มีค่าที่เขาขาดหายไป เหรียญก็คือความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ คุณคือหัวใจ คุณคือความรู้สึกของเขาในตอนนี้ มีคนที่กระวนกระวาย มีคนที่ร้อนใจ มีคนที่ร้อนรน มีคนที่ขาดคุณไปไม่ได้ในตอนนี้นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ขอเช็คพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มีไพ่ของ10เหรียญนะครับ10เหรียญคือความเป็นครอบเป็นครัว เงินเก็บร่วมกัน อนาคตร่วมกัน คุณกับเขาเคยมีบ้าน เคยมีที่ดิน เคยมีรถด้วยกัน หรือการที่คุณกับเขามีความหวังที่จะเป็นครอบเป็นครัวด้วยกัน สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้เป็นอนาคตแห่งความหวังซึ่งกันและกัน หรือเขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณเล่าเรื่องในอนาคตและในปัจจุบันร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งความฝัน ทั้งความหวัง ทั้งสิ่งที่เราเหมือนเราสองคนมองตาและรู้ใจมีความรู้สึกเดียวกัน รอยยิ้มที่อบอุ่นของคุณเขาอยากพบเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่7ถ้วยคือพลังงานไพ่ความฝันและความหวังทางเลือกสิ่งต่างๆ หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีทางเลือกเยอะตัวเลือกเยอะทางเลือกมาก แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของเขาในสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาโลกใหม่ หรือเรียนรู้คนใหม่ หรือในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆของเขา เขาอยากกลับมาเริ่มต้นในความรู้สึกกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมาขอโอกาสในการกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขากำลังขอความช่วยเหลือจากคุณในตอนนี้ คนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือเขากลับมาในคราวนี้ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทกับคุณในทุกๆอย่างนะ คนที่เคยดูแลเขาในยามที่เขาเจ็บ ในยามที่เขาไม่สบาย คุณอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะไฮโรแฟนต์ คำขอโทษ คำอ้อนวอน คำขอร้องนะ มีพลังงานไพ่7ไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพง ความทุ่มเทการดูแลการเอาใจใส่ พร้อมที่จะปกป้องในความรักในความสัมพันธ์ คนที่รักคนที่แคร์เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้ และเขาก็จะไม่ทำร้ายกับคนที่เขารักด้วย เขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวด เขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพัน เขาอยากมีการที่เขากำลัง เจ็บปวดอยู่ในตอนนี้ว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่รักคนที่แคร์เขาที่สุดต้องเจ็บปวดได้นะมีพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นให้กับเขากลับมาเป็นครอบเป็นครัวที่อบอุ่นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน8เหรียญความตั้งใจและความพยายามในตอนนี้เขาจะหาหนทางที่จะกลับไปหาคุณและทำให้วันทุกๆวันเป็นความทรงจำที่คุณกับเขาไม่มีวันที่ลืมซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ในสรุป ขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ มีไพ่ของ10ดาบนะ10ดาบเป็นไพ่ของความเจ็บเจ็บ เจ็บในสิ่งที่เขากระทำเองทำเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองเจ็บปวดในการกระทำของเขามีพลังงานไพ่ King of Cup มีพลังงานไพ่7ไม้เท้านะมีคนที่กำลังแอบสืบกำลังแอบส่องมีคนที่กำลังมองคุณอยู่มีคนที่มองภาพคุณมองรูปคุณมองโปรไฟล์คุณตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่อยากรู้ทุกเรื่องของคุณในตอนนี้กับสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยทำให้คุณผิดหวังและทำให้คุณเสียใจตอนนี้เขากำลังผิดหวังในตัวของเขาเองนะครับเป็นพลังงานไพ่การเฝ้ารอการเฝ้ามองการมองถึงสถานการณ์ในการกลับ ไปหาคุณในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมองถึงสถานการณ์ว่าจะได้พบเจอกันอีกเมื่อไหร่ว่าจะได้พูดคุยหรือได้เคลียร์ใจอยากอยู่ร่วมกับคุณในวันที่ห่างไกลในวันที่คุณเดินถอยในวันที่คุณถอยห่างในวันที่คุณจากลาพระจันทร์แห่งความคิดถึงหรือเขากำลังมองพระจันทร์อยู่ในความคิดถึง เขาไม่อยากเห็นภาพคุณเลือนลางจางหายไปจากชีวิตเขา Wheel of Fortune กงล้อแห่งวันเวลาและโชคชะตาทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาในตัวของคุณเองหรือเขากำลังอยากกลับมากำหนดในโชคชะตาของเขาที่มีคุณในทุกๆวันมีคุณในทุกเส้นทางมีคุณในทุกเรื่องราวขอโอกาสในการเริ่มต้นสิงโตที่เข้มแข็งยอมศิโรราบกับสเตนคนที่ ใจ ให้ใจกับเขาคนเขากำลังแพ้ใจของคนที่เขารักและคนที่เขาแคร์ในตอนนี้เขากำลังรู้ใจตัวเองว่า Two of Cups ความรู้สึกถ้วย2ใบหัวใจ2ดวงที่รวมเป็นหนึ่งเดียวความรู้สึกเขาอยากถามใจคุณคุณมีความรู้สึกเหมือนเขาอยู่หรือเปล่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมคุณยังพร้อมให้โอกาสที่เขากลับมาถือถ้วยต่างฝ่ายต่างรู้ใจต่างฝ่ายต่างเข้าใจเขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณก่อนที่วันเวลาจะผ่านไปในวันที่เราได้กลับมาพบขอโอกาสให้เขาได้กลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้ว เข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ